สวัสดีค่ะ แม่กิ๊กรุ่งนภาค่ะ วันนี้แม่จะมาเล่าประสบการณ์ และเทคนิคการกู้น้ำนมหดค่ะ ค่ะ เนื่องจากคุณแม่ให้น้องกินนมแม่ล้วนเลยนะคะ ไม่ได้เสริมนมผงเลย การกระตุ้นน้ำนมและก็การปั๊มนมจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ในหนึ่งวันแม่จะปั๊มนมประมาณหกรอบค่ะ ทิ้งช่วงกันประมาณสี่ชั่วโมง แต่ละรอบแม่ก็จะปั๊มประมาณสามสิบนาที แต่ละรอบจะได้น้ำนมไม่เท่ากันนะคะ ปริมาณจะไม่เท่ากันสำหรับคุณแม่แล้ว ถ้าได้เยอะก็จะประมาณ แปดถึงเก้า ออน อย่างไม่เยอะก็จะประมาณสี่ออนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วแม่จึงต้องหาตัวช่วยหลายๆอย่างเลยนะคะ คุณแม่บางท่านอาจจะปั๊มนมให้ลูกดื่มเป็นระยะเวลานานๆนะคะ เหมือนหกเดือนแปดเดือนอย่างเงี้ยค่ะ บางท่านก็จะลดรอบปั๊มลงนะคะ ก็จะทำให้น้ำนมเราได้ปริมาณที่น้อยลงไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องหาวิธีกู้น้ำนมหดค่ะ หนึ่งเลยค่ะ เราอาจต้องเพิ่มรอบปั๊มนมขึ้นมาอีกนะคะ เพื่อกระตุ้นให้น้ำนมเรากลับมา สองค่ะ อาจต้องทานอาหารเสริม ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เพื่อช่วยในการเพิ่มน้ำนมนะคะ เน้นไปเลยค่ะ เนื้อนมไข่ ข้อที่สามค่ะ ดื่มน้ำในปริมาณที่มากและเพียงพอนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ช่วงนี้ก็ลดอาหารแสลงลงไปก่อนนะคะ คุณแม่ ข้อที่ห้าค่ะ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เราต้องเลือกเครื่องปั๊มนมที่มีโหมดการทำงานที่ช่วยในการกระตุ้นน้ำนมทำให้คุณแม่กู้น้ำนมกลับคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับแม่กิ๊กแล้ว แม่กิ๊กเลือกเครื่องปั๊มนมแบบพกพา Plentitude ค่ะ เป็นตัวช่วยที่ดีช่วยแม่ได้มากเลยนะคะ และเหมาะสมกับแม่มากที่สุดเลยค่ะ เครื่องปั๊มนมแบบพกพา Plentitude ค่ะ คุณแม่สายสตรองมากู้น้ำนมหดกันนะคะ คุณแม่สู้ๆ